อ่ะ ก็หลังจาก สงน้ำสงท่าปงผงผง ปงผม เกสาโลมานะขาทันตาตาโจ กรรมฐานห้าเนี่ยเขาเรียกกรรมฐาน <laughs> นะก็ขอเจริญสุขสวัสดี อ่า ญาติโยมอ่าขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าสาธมิกทุกคนทุกท่านนะวันนี้มาพูดแบบเหมือนเป็นทางการหน่อยนะเออจะออกพรรษาแล้วนะ มีการสวัสดีมีการเจริญพงเจริญพรกราบนมัสการก่อน <laughs> เป็นการเป็นงานหน่อยนิดนิดหนึ่งนะ ก็จะมาพูดในประเด็นของ อ่าพระเดชพระคุณ อ่าท่านววชิระเมธีนะอืม อาตมาก็ไม่รู้ว่า อ่าตำแหน่งทางคณะสงฆ์ท่านตำแหน่งปัจจุบันท่านตำแหน่งอะไรก็ไม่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 ขอ พูดแล้วกันไม่ขอกล่าวเป็นเป็นชื่อยศตำแหน่งท่านแล้วกัน กลัวมันผิดตำแหน่งท่านมีหลายตำแหน่งก่อนหน้าแล้วก็ตำแหน่งปัจจุบันคืออะไรก็ไม่รู้ เรามาพูดแบบก็พูดแบบว่าท่านวอนี่แหละอ่าท่านวอนะแบบ เราเข้าใจ เข้าใจแบบง่ายๆพูดแบบภาษาบ้านๆบ้านๆของของของเราเนี่ยของของผู้ติดตามอาตมาก็น่าจะรู้อาตมาก็ไม่ค่อยมีพิธีรีตองอะไรก็พูดไป อ่า ว่าไม่ได้คลองพงคลองผ้าไม่ได้คลองอะไรดีนะเพราะว่าเพิ่งไปสงน้ำมาปลงผมมาก็มาทำ มาทำคลิปมาอยากมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเฉพาะอาตมานะอาตมาคนเดียวความคิดเห็นของอาตมา อย่างเดียวเลยคนเดียวเลยในในเรื่องเนี้ยของของพระอาจารย์พระอาจารย์วอท่านววชิระเมธีเนี่ยไม่รู้ท่านชื่ออะไรก็เขาเรียกว่าท่านวอท่านวอ คนก็ต้องน่าจะเข้าใจนะท่านวอนะอืมอืมไม่ใช่ว่าเรียกท่านวอนี่เราไม่ให้ความเคารพนะให้ความเคารพอาตมาให้ความเคารพท่านพระผู้ใหญ่ท่านเป็นระดับครูบาอาจารย์นะนะอาตมาก็เป็นแค่พระ เศษดินเศษกรวดแค่นั้นพระน้อยๆแต่อยากมาแสดงความคิดเห็นเพราะว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับพระ เพราะอาตมาเป็นพระนะ อืม <coughs> ประเด็นทางสังคมเนี่ย ที่ว่า พระอาจารย์วอท่าน ว่าไปไปเทศนาธรรมใน ในในบริษัทขายตรงที่กำลังเป็นประเด็นทางเป็น เป็นเป็นคดีเป็นประเด็นเป็นกระแส ในสังคมทุกวันเนี่ยนะ บริษัท ก็พูดชื่อไปเลยก็ได้เพราะว่าเขาก็เขาก็เขาก็เป็นข่าวเป็นอะไรอยู่ก็บริษัทดิไอคอนนะ อ่า อืมท่านก็ รับนิมนต์ ไปเทศ ในงานเขา อืมตอนที่ก่อนที่มันกำลังจะเป็นประเด็นก่อนที่มันกำลังจะเป็นปัญหา ทุกวันเนี้ยอืมท่านก็รับนิมนต์ไปเทศนาธรรมอาตมาก็มองแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ อืม นะ อืม ก็ตอนนั้น ท่านรับนิมนต์ไปกี่ปีแล้วสองปีหรือสามปีก็ไม่รู้อะ แต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้เป็นปัญหามันก็ยังไม่ได้เป็นคดีความมันก็ยังไม่ได้มีผู้เสียหายมันก็ยังพระท่านไม่รู้หรอก พระท่าน อ่า ได้รับนิมนต์ มีคนนิมนต์ไปโยมนิมนต์ไปเทศนาให้ฟัง เออท่าน ท่าน อ่าถูกนิมนต์ไปท่านก็ต้องไปตามหน้าที่ของพระเพื่อไป ไป บรรยายธรรมเพื่อไป เผยแผ่เผยแพร่พระพุทธศาสนาหรือสั่งสอนญาติโยมมันก็เป็นหน้าที่ของพระอยู่แล้วก็รับนิมนต์ไปท่านก็ไปเทศนาธรรม เออ แต่ที่ว่ามันเป็นประเด็นคือ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยตั้ง คำถามตั้งอะไรว่าทำไมต้องไปเทศแบบว่าไม่ให้โยมละ อืมละซึ่งกิเลสโลภโกรธหลงไม่ให้โยมไปอะไรเงี้ยไปแสวงหาอะไรเงี้ย โยมต้องเข้าใจนะ อ่าละกิเลสละอันเนี้ย มันต้องใช้กับพระ พระเนี่ยต้องควรละขนาดพระ มันยังละไม่ได้เลยจะไปสอนให้โยมละยังไงอ่ะ ก็ดูบางวัดบางพระบางองค์บางรูป เออรถกี่ล้านน่ะแต่ละคันที่นั่ง ไม่นะ ไม่อยากมาเปรียบเทียบกับอาตมาหรอก ทุเรศตัวเองนะ รองเท้าสักคู่หนึ่งยังไม่มีปัญญาที่จะซื้อเลย พระบางรูปก็ทั้งช่างท่านอาตมาก็ไม่ได้อยากจะไปไปได้ รวยอะไรขนาดเป็นพระต้องห้ามรวยครูบาอาจารย์สอนมาอย่างเงี้ยพระห้ามรวยห้ามรับตำแหน่งห้าม ห้ามมียศมีตำแหน่งมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภนี่คือพระต้องละ นะ ส่วนโยม ก็ต้องละระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะไปบริจาคจนหมดเนื้อหมดตัวไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าให้ยึดหลักอริยมรรคมีองค์แปด นะ ถ้าว่าโยมที่ว่าอยู่กับทางโลกโยมต้องกินต้องใช้เข้าใจไหม โยมก็ต้องกินต้องใช้มันไม่เหมือนพระนะพระนี่ต้องละให้ได้ก่อนละพระยังละไม่ได้เลยไปไปสอนโยมโยมต้องเข้าใจที่ท่านสอนไป นะมันอยู่กับบริบทบริบทนั้นเดี๋ยวเอามาเรื่องละนี่ก่อนอริยมรรคมีองค์แปดนะ เออ สัมมาอาชีวะ อย่างที่พูดไป หลายๆคนหลายๆท่าน อ่าอย่างที่พูดไปหลายๆครั้งโอ้ยพูดอะไรมันติดขัดปากเนี่ย พูดไปหลายๆครั้ง อริยมรรคอริยมรรคมีองค์แปดสัมมาอาชีวะคือประกอบอาชีพชอบ ไม่สุจริตไม่คดโกงคดโกงใครใช่ไหม อ่าตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นเข้าใจไหมมันยังไม่ได้เป็นปัญหามันยังไม่มีคดีความมันยังไม่มันยังไม่มีเหมือนทุกวันเนี้ย อ่า ท่านก็ไป ก็ต้องก็ต้องมันต้องอยู่กับบริบทอ่ะก็ต้องไปเทศ ไปงานอย่างนั้น งานเปิดธุรกิจงานธุรกิจงานอันนี้ท่านก็คิดแค่ว่าพระท่านไม่รู้หรอกอาตมาคิดเนี่ยนี่ความคิดส่วนตัวของอาตมานะ ท่านก็ไปตามหน้าที่ของพระได้รับนิมนต์รับนิมนต์ก็ต้องไป ก็ต้องไปเทศตามบริบทบริบทนั้นตามเวลานั้นตามวันนั้นณเวลานั้น เรื่องเทศเรื่องอะไรอ่ะ ไปบริษัทอย่างนั้นไปบริษัทขายของท่านก็รู้แค่เออมันก็ขายของ เออก็รู้แค่เออเป็นเหมือนร้านค้าหลายขายของขายของก็ต้องเทศนาเกี่ยวกับการทำมาหากิน การประกอบอาชีพการขยันหมั่นเพียร ความอุตสาหะวิริยะ ขยันหมั่นเพียรขายของนะนู่นนี่นะถ้าอยากรวยอยาก มีเงินมีทองเพราะโยมมันต้องเขาเขาเข้าใจโยมก่อนนะโยมก็ต้องทำมาหากินมันก็ต้องเป็นปัจจัยที่ต้องสำสำคัญเรื่องเงินเรื่องทองมันก็ต้องเทศไปอย่างนั้นจะไปเทศเรื่องอะไรอ่ะถ้าว่าไปอย่างนั้นอ่ะ เทศเรื่องความตายเหรอ เราต้องมรณานุสติ ต้องระลึกถึงความตาย อยู่เป็นนิจ หรือไปเทศเรื่องการภาวนาจิต นั่งภาวนากรรมฐาน ยุบหนอพองหนอ ค่อยๆหลับตาลงเห็นดวงแก้วใสๆพุทโธนะโยมนะ มันต้องอยู่กับบริบทบริบทนั้นโยมต้องเข้าใจก่อน ถ้าว่านิมนต์อาตมาไปโอ้ยเขาคงไม่นิมนต์ เอา ลองสมมุติแต่ก็ไม่อยากกล้าไปสมมุติหรอกนะถ้าเขามานิมนต์อาตมาไปอาตมาก็ต้องเทศประมาณนั้นอริยมรรคมีองค์แปดนะ อ่า แต่อาตมาไม่ขยายความอริยมรรคมีองค์แปดโยมไปเข้า Google ไปหาหนังส่งหนังสืออ่านได้ อริยมรรคมีองค์แปดมันมีอะไรมั่งสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาวายามะสัมมาอาชีวะสัมมา สติสัมมาสมาธิอะไรเงี้ยอืม มันจะมีอาชีพชอบอยู่ในนั้นอ่ะอ่าท่านก็คิดว่าเออมันก็เป็นแค่ร้านค้าขายของขายอะไรมันก็คงจะเป็นอาชีพสุจสุจริต ถ้ามันเป็นโจรเป็นโจรปล้น ร้านทองร้านทองเป็นอาชีพมือปงมือปืนท่านก็คงจะไม่ไปหรอกมั้งถ้าท่านรู้นะ ท่านก็คิดว่ามันเป็นแค่ร้านค้าท่านก็ไปนะท่านพระอาจารย์วอนะนะ เนี่ยนี่ความคิดอาตมานะวันนี้อาจจะมาขัดใจคนที่บางทีอาตมามาทำคลิปเนี่ยตั้งความหวังว่ามันจะมาด่าพระอีกเพราะว่าไอ้ไอ้พระไอ้องค์เนี้ย มันจะมาด่าพระมันไม่เข้าข้างพระหรอกพระองค์เนี้ยนี่มันชอบด่าพระมันชอบตำหนิพระอืม อาตมา ชอบความถูกต้องอันไหนถูกคือถูกอันไหนผิดคือผิดพระทำผิดก็ว่าไปตามผิด โยมทำผิดก็ว่าไปตามผิดโยมทำถูกก็ต้องว่าไปตามถูกพระทำถูกก็ว่าไปตามถูก นะ เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย เนี่ย ทำไปเถอะถ้าอาชีพมันเป็นอาชีพสุจริตใช่โอเคทุกวันนี้มันไม่ใช่ทุมันไม่ใช่สุจริตแล้วมันมันหลอกลวงมีผู้เสียหายเยอะก็ตอนนั้นย้อนไปตั้งกี่ปีท่านก็จะไปรู้ไหมล่ะเออถ้ามาทุกวันเนี้ยนิมนต์ไปท่านจะไปไหมก็ไม่รู้ นะ ตอนนั้นเขายังไม่รู้ไงมันก็ยังไม่ได้เป็นกระแสอะไรดังก็เออคิดว่ามันเป็นแค่ร้านค้าขายของเป็นธรรมดานะท่านก็ไป มานิมนต์อาตมาอาตมาก็ไปก็ต้องเทศอย่างนั้นจะไปเทศเรื่องความตายไปเทศเทศเรื่อง เรื่องอะไรอ่ะ อ่า อริยอ่าอริยสัจสี่เหรอ ปฏิจจสมุปบาทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ต้องเทศอย่างนั้นมันต้องดูตามบริบทดูตามสถานการณ์ ตรงนั้นนี่คือนักเทศนี่คือการเทศนาธรรม อ่าจะยกเอาบุคลาธิฐาน ธรรมาธิฐานอะไรก็ตามแต่ นะมันมันอยู่กับบริบทบริบทนั้นๆนะ อืม เราจะไปว่าท่านเลยอาตมาว่าเป็นบาปเป็นกรรมท่านก็เป็นพระดีรูปหนึ่งนะอาตมาว่า เออ เป็นบาปเป็นกรรมแล้วก็โยมหลายๆโยมก็ต้องเข้าใจด้วยไปลดไปละ อะไร อืมลดละเนี่ยต้องสอนต้องต้องต้องพระเนี่ย ถ้าพระไม่ลดไม่ละเนี่ยหลายๆวัดวัดดังๆเดิงๆเนี่ยมันยังไม่ลดไม่ละเลยไม่ไปไปตรวจสอบไปดูไปอะไรกันบ้างโอ้ยแมงหวี่เยอะนะ อืม <coughs> เออ ท่านก็ต้องสอนเพราะโยมก็ต้องประกอบอาชีพ ก็ต้องอาศัยปัจจัยอาศัยเงินทองมันก็ต้องเทศไปอย่างนั้นเป็นอาตมาอาตมาก็ต้องเทศไปอย่างนั้นแต่ไม่ได้ไปเทศไปอวยอะไรครับขนาดนั้นนะ เทศก็ต้องเทศการทำมาหากินทำอะไรอย่างเงี้ย เออ มีอะไรอีกอ่ะ เนี่ยมันมันความคิดมัน drop ลงไปแล้วตะกี้มันปิ๊งอาตมาคืออาตมา การทำคลิปอาตมาบอกเลยนะอาตมาไม่มีสลิปไม่มีการคิดก่อนไม่มีอะไรเงี้ยเวลามันจะมีอะไรขึ้นมามันจะเด้งเด้งเด้งขึ้นมาความคิดในสมองเนี่ยตอนนี้ความคิดเด้ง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 มันขึ้นมามันมันหายไปไหนหมดแล้ว ความคิดในหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอะไรอีกในเรื่องนี้ อืม นึกไม่ออกแล้วมันไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาแล้ว <laughs> นะมันก็มีแค่นั้นแหละโยมให้โยมพิจารณาเอาโยมอย่าไป อย่าไปตำหนิท่านเลยท่านไม่ได้เกี่ยวข้องท่านไม่ได้อะไรหรอก อืม กับบริษัทกับอะไรอย่างเงี้ยพระก็มีหน้าที่เทศนาธรรม ก็เทศไปตามบริบทเทศไปตาม กาละเทศไปตามกาล เออ ไปเทศงานกฐิน เทศงานกฐิน มันก็ต้องเทศไปเอองานกฐินเป็นเป็นมายังไง ไปเทศงานกฐินจะเทศไปเกี่ยวกับงาน ไปพูดเรื่องงานผ้าป่ามันก็ไม่ใช่ ไปเทศงานสงกรานต์มันจะไปพูดไปเทศ ไปเทศงานสงกรานต์จะไปเล่าเรื่องบุญบั้งไฟมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องเทศไปตามกาละ มันก็จะเทศเทศไปตามอย่างนั้นมันต้องเข้าใจบริบทด้วยต้องเข้าใจอันนี้ด้วยนะ อืม อืม อาตมาเข้าใจนะ เข้าใจทั้งโยม เข้าใจทั้ง ทั้งเข้าใจอ่ะ แต่ถ้าว่าพระ ก็เรื่องของท่าน ก็นี่ท่านเนี่ย ไม่ต้องอยาก ไม่อยากให้โยมไปตำหนิท่านเลย นะ ท่านก็ดีอ่ะ อืม ท่านก็ ก็โอเค ช่วยเหลือนู่นนี่นั่น นะ ลองไปศึกษาเข้าไปดูประวัติท่าน ท่านก็ทำอะไรไว้ดีๆเยอะๆนะ อืม อาตมาก็มี มีแค่ความคิดเห็นของอาตมา ความคิดเห็นส่วนตัวที่อยากจะมา มาพูดมาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังว่า อืม อะไรที่ควรตำหนินะตำหนิได้ อะไรที่ไม่ควรตำหนิก็อย่าไปตำหนิเลย นะ เออ ไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาสมองอีกแล้ว พรุ่งนี้ก็ อ่ะ นะ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว มันมีมาแวบหนึ่งว่าจะพูดอะไรสักอย่าง เวลาทำ ทำคลิปจบลงไปเนี่ยนะ มันจะไปคิดออกว่า เออ จะพูดอะไร แล้วลืมพูดอย่างเงี้ย เออ เป็นอย่างเงี้ย อืม พรุ่งนี้ก็วันพระนะ ก็ออกพรรษาแล้วนะ ออกพรรษา เดี๋ยวก็เข้าพรรษา ก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งพรรษา อ่า ก็ขอ เออ อนุโมทนา สาธุบุญกับพระคุณเจ้าที่อยู่พ้นอีกพรรษาหนึ่ง อ่า สำหรับพระที่ตั้งใจที่จะบวชแค่หนึ่งพรรษา ก็ขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาสาธุบุญ อ่า หลังจากหมดพรรษานี้ก็รับกฐินแล้วก็สึกกัน ถ้าว่าพระผู้ที่ พระที่บวชเอาแค่หนึ่งพรรษา ก็เท่านี้ท่านก็สุดยอดแล้วนะ ขอสาธุ อ่า สุดยอดแล้ว ดีกว่าบวชเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วมันไม่ได้อะไร อืม บวชตั้งใจบวชสามเดือนนี่ถือว่าคนที่ไม่ คนที่ไม่ได้คิดจะอะไรเนี่ยมัน มันทรมานมากนะ อืม เหมือนติดคุกนะ ถ้าว่าบวช การบวชเป็นพระเนี่ย มึงต้องอยู่ในบริเวณ มึงต้องอยู่ มัน มันไปเที่ยวไปอะไรอยู่กับเพื่อนกับอะไรมันไม่ได้ ถ้าคน คนที่มันยังละอะไรไม่ค่อยจะได้อะ ชีวิตทำเพื่อพ่อแม่อะไรเงี้ย บวชให้พ่อแม่สบายใจ อย่างเงี้ยนะ เออ ก็อย่างนั้น แต่ถ้าสำหรับพระเก่าๆเนี่ยเราก็อยู่กันไปต่อไปนะ เราก็อยู่กันต่อไป เดี๋ยวพรรษาหน้าก็เข้าใหม่ออกใหม่เข้าใหม่ออกใหม่ อยู่อย่างเงี้ย อืม อืม พรรษาไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด <laughs> เออ พรรษามันก็เข้าๆออกๆ ออกพรรษาเข้าพรรษาอย่างเงี้ยแหละ อืม เราก็ อืม ปล่อยมันไปตามไอ้นี่ นะ เออ ก็แค่นี้แหละนะ พรุ่งนี้ก็ออกพรรษาแล้ว โยมก็เข้าวัดทำบุญกันด้วย อืม ศรัทธาอะไรก็ไปตามนั้นน่ะ ส่วนอาตมาเองไม่มีอะไรหรอก อาตมาก็ออกบิณฑบาตเหมือนเดิม จะเข้าพรรษาหรือจะออกพรรษา จะวันพระวันเณร โอ้ออกบิณฑบาตเหมือนเดิม บอกเราบิณฑบาตเลี้ยงชีพเหมือนเดิม ไม่มีวันพระแล้วมาหยุดบิณฑบาตไม่มี นะ อืม นอกจาก นอกจาก ไม่อยากบินแค่นั้นแหละก็จะไม่บิน <laughs> เออ เออแล้วแต่อารมณ์เหมือนกันนะทางนี้ นะ อืม ไม่มีญาติโยมมามา จังหันจังเพนก็บ่มี อืม มันบ่มีนี่แหละจักสิเฮ็ดจั่งใดอืม เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้พูดให้ใครชอบไม่ได้พูดให้ใครศรัทธา อ๋อมันอยู่บนเขาบนอันนี้ด้วยวัดอยู่ตีนเขามันมีหลายวัดด้วย วัดอันนี้มันเข้ามายากมันอะไรยากก็มีแต่โยมโยมแม่อะไรของอาตมาแหละแต่มา มาเดือน <laughs> เดือน เดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะอืมอันนี้ก็ได้บุญแล้วแหละอืม อืม ญาติพี่น้องมามากันเนี่ยก็ไม่เห็นใครมีใครแวะมาอืมไม่อยากได้บุญไปโน่นทำบุญวัดอื่นกันหมด เออ เลือกเอาเอาไปแค่นี้แหละนะ อ่าสุสูสังโนเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร